สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มาแนะนำวิธีการปรับแต่งนะครับเมนบอร์ดนะครับ รุ่นที่ไม่มีจอนะครับ หรือรุ่นที่สั่งจากที่ผมประกอบไปนะครับ ก็จะมีให้เลือกนะครับ สิบสอง โวลต์ ยี่สิบสี่ โวลต์ แล้วก็ ยี่สิบสี่ โวลต์ สี่สิบแปด โวลต์นะครับ หรือ สิบสอง ยี่สิบสี่ สี่สิบแปด แล้วแต่เราจะไปทำเอานะครับ ถ้าสามระบบเราก็ต้องไปจ้ำอีกทีหนึ่งนะครับ การปรับแต่งนะครับ วันนี้จะมาแนะนำเรื่องปรับแต่งต่ำตัดนะครับ เพราะในวงจรสูงตัดผมไม่ได้ใช้นะครับ ก็จะมีต่ำตัดนะครับ แล้วตัวนี้ก็จะเป็นเลือกระบบนะครับ ถ้าเป็น ยี่สิบสี่ สี่สิบแปด นะครับ ถ้าเอาออกนะครับ จะเป็น สี่สิบแปด โวลต์นะครับ ถ้าจ้ำเข้าไปนะครับ จะเป็น ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ส่วนเมนบอร์ดตัวนี้นะครับ จะเป็น สิบสอง ยี่สิบสี่ นะครับ ถ้าเอาออกนะครับ จะเป็น ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ถ้าจ้ำเข้าไปนะครับ จะเป็น สิบสอง โวลต์นะครับ แต่ระบบ สิบสอง โวลต์จะได้จ้ำอีกนะครับ ก็คือ buck นะครับ เราก็จะจ้ำตรงนะครับ โดยข้ามขานี้ ขาหนึ่งกับขาสามเลยนะครับ จ้ำตรงกันเลยนะครับ เพื่อจะไม่ได้ผ่าน buck converter นะครับ หลักการทำงานนะครับของอินเวอร์เตอร์นะครับ ซึ่งซึ่งเป็นชุดป้องกันนะครับ ชุดป้องกันนะครับจะเป็น ไอ ซี นะครับ แอล เอ็ม สามสองสี่ นะครับ ใช้ได้ทุกรุ่นนะครับ รุ่นที่สั่งมาจากจีนก็ช่างนะครับ ที่เป็น แอล เอ็ม สามสองสี่ หรือ แอล เอ็ม สาม สามห้าแปด นะครับ ก็ Data Sheet ของ แอล เอ็ม สามสองสี่ นะครับ ก็จะเป็นจะรูปสามเหลี่ยมนะครับจำนวนสี่ตัวนะครับ มันก็จะมีนะครับ มีอยู่สามขานะครับ แล้วก็จะมีขาบวกกับขากราวนะครับ ที่ใช้ร่วมกันนะครับ ขาที่ใช้แต่ละแต่ละตัวก็จะเป็นนะครับ in ลบนะครับ in บวกนะครับ แล้วก็ output นะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ in ลบ in บวก output นะครับ หลักการทำงานของเจ้าตัวนี้นะครับ ก็คือเช็คแรงดันนะครับ ระหว่างขา in ลบกับขา in บวกนะครับ ถ้าขา in ลบนะครับ สูงกว่าขา in บวกนะครับ ไฟขา output นะครับ จะออกเป็น ground นะครับ ถ้าขา in บวกนะครับ สูงกว่าขา in ลบนะครับ ไฟ output นะครับ จะออกเป็น high นะครับ หรือมีไฟนะครับ หรือไฟประมาณแล้วแต่เราเลี้ยงวงจรนะครับ ก็ประมาณเลี้ยงวงจร สิบสอง โวลต์ ไฟก็จะออกประมาณ สิบ หรือ เก้า โวลต์นะครับ แล้วมาดูวงจรของเรานะครับ วงจรของเรานะครับ ต่ำตัดนะครับ จะเป็นตัวที่สี่นะครับ ตัวฝั่งนี้นะครับ สูงตัดนะครับ จะเป็นตัวที่หนึ่งนะครับ โหลดเกินนะครับ จะเป็นตัวที่ที่สองกับที่สามนะครับ ฝั่งนี้นะครับ โหลดเกิน แล้วหลักการทำงานนะครับ หลักการทำงานของของวงจรต่ำตัดนะครับ ก็ output นะครับ ขา สิบสี่ นะครับ ของชุดที่สี่นะครับ ของชุดที่สี่ ขา สิบสี่ ของชุดที่สี่นะครับ ก็จะมาผ่าน อาร์ ห้าจุดหนึ่ง เค นะครับ เพื่อไปเข้าขา B ของทรานซิสเตอร์นะครับ แล้วเพื่อไปสั่งเปิดรีเลย์ตัวนี้นะครับ ให้ ไปเปิดไฟ สิบสอง โวลต์ เข้ากับบอร์ด อี จี เอส ของเรานะครับ หลักการทำงานก็ง่ายๆแบบนี้นะครับ แล้วเขาทำงานยังไงนะครับ ก็คือเช็คแรงดันนะครับ เช็คแรงดันขา สิบสอง กับขา สิบสาม นะครับ อินบวก อินลบกับอินบวกนะครับ อินลบกับอินบวก ถ้า ถ้าอินลบ สูงกว่า ขานี้ก็จะเป็นกาวนะครับ รีเลย์ของเรานะครับ ก็จะไม่ทำงานนะครับ ถ้าขาอินบวกนะครับ สูงกว่านะครับ ฝั่งนี้ก็จะมีไฟนะครับ รีเลย์ของเราก็จะทำงานนะครับ ก็จะมาสาธิตให้ดูนะครับ โดยใช้ switching นะครับ หรือถ้าใครไม่มี switching นะครับ ใช้แบตเตอรี่ต่อเข้าไปเลยนะครับ ต่อแบตเตอรี่เข้าไปเลย การทำงานก็เหมือนเมื่อกี้นะครับ ก็เราจะเช็คแรงดันนะครับ ขาอินลบนะครับ ขา สิบสาม นะครับ ขาอินบวกนะครับ ขา สิบสอง นะครับ ขา สิบสาม อย่างที่บอกนะครับ ต่อกับ ซีเนอร์นะครับ ห้าจุดหนึ่ง โวลต์นะครับ ขา สิบสาม ต้องมีไฟประมาณ ห้าจุดหนึ่ง โวลต์ ห้าจุดศูนย์ หรือ ห้าจุดหนึ่ง นะครับ ประมาณนี้นะครับ วัดดูนะครับ ห้าจุดศูนย์แปด นะครับ ก็ประมาณ ห้าจุดหนึ่ง โวลต์นะครับ ทีนี้แรงดันขา สิบสอง นะครับ อินบวกนะครับ ขา สิบสอง อินบวก สี่จุดเจ็ด โวลต์นะครับ สี่จุดเจ็ด โวลต์ ต่ำกว่านะครับ ต่ำกว่าขาเมื่อกี้นะครับ เราก็จะเปิดไม่ติดนะครับ แรงดันขาอินบวกนะครับ ต่ำกว่าขาอินลบนะครับ สถานะเอาพุตนะครับ ก็จะเป็นกาวนะครับ ก็จะไม่มีไฟนะครับ ทีนี้ถ้าจะเพิ่มนะครับ จะเพิ่มก็คือ หมุนทวนเข็มนะครับ หมุนทวนเข็มเพื่อให้โวลต์เพิ่มนะครับ เนี่ยเรามีแรงดันนะครับ ห้าจุดเท่าไหร่แล้วนะ ห้าจุดห้า โวลต์นะครับ ห้าจุดเจ็ด โวลต์นะครับ ทีนี้เรามาเปิดสวิตช์นะครับ ก็เครื่องทำงานนะครับ แต่ถ้าเราลดนะครับ ลดหมุนตามนะครับ ทีนี้เรามาเปิดนะครับ ก็จะไม่ติดนะครับ เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับ สำหรับใครที่เอาไปแล้วทำไมอินเวอร์เตอร์ไม่ทำงานนะครับ เราก็มาเช็คขา in ลบนะครับ ขา in ลบ ก็ไปโหลด Data Sheet มาก็ได้นะครับ หรือไปหาดูในโทรศัพท์ก็ได้นะครับ ของของไอ้นี่นะครับ ก็หลักการทำงานก็มีประมาณนี้นะครับ ง่ายๆนะครับ ใครที่สงสัยนะครับ หรือสนใจเมนบอร์ดรุ่นนี้นะครับ ก็สอบถามมาได้นะครับ คลิปนี้ก็น่าจะมีแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ